ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ ไม่อยากจะทนกับเรื่องราวราวไม่อยากจะเจอกับวันร้อนร้อน จะรั่วจะซึมจะซื้อจะซ่อมจะต่อเติมอาจารย์สำเริงจะช่วยตอบ อาจารย์สัญชัยจะช่วยไข กับคำถามที่คุณอยากรู้คำตอบ ช่างรู้คู่บ้าน ช่างรู้คู่บ้านทุกปัญหาเรามีทางออก ทุกคำถามเรามีคำตอบให้คุณช่างรู้คู่บ้าน
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการช่างรู้คู่บ้านนะครับรายการดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องของการก่อสร้างซ่อมแซมต่อเติมแล้วก็ปรับปรุงบ้านนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการก็ติดตามกันเป็นประจำนะครับวันนี้ผมสัญชัย ขนานนะครับอยู่ในรายการพูดคุยกันนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นหน้าคุณตากันนะครับเพราะว่ามาเกือบทุกวันนะครับการบันทึกกันเกือบทุกเทปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะต้องสลับกันระหว่างอาจารย์สำเริงบ้างผมบ้างนะครับก็เป็น เรื่องราวของการทำรายการที่ต่างคนต่างก็มีงานประจำนะครับผมเองมีงานประจำแน่นอนส่วนอาจารย์สำเริงนั้นนอกจากท่านจัดรายการแล้วท่านก็ยังเป็น consult เป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มีคลินิกเดี๋ยวนี้เปิดคลินิกให้คำปรึกษาเองแล้วนะครับก็ท่านที่มีคำถามก็สงสัยก็อาจจะไปพูดคุยกับแกได้แต่ว่าต้องดูว่าแกนั่งอยู่วันไหนนะครับว่าเพราะว่าแต่ละวันบางทีก็อยู่กรุงเทพบางทีก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็บางช่วงก็ไปจัดรายการนะครับเยอะนะครับคนเขาเรียกอะไรคนอายุมากแต่ไม่ใช่หยุดทำงานเพราะอายุนะครับอายุมากยิ่งทำงานมากนะครับก็ถือว่าเป็น อาจารย์สำเริงก็เป็นคนที่เกษียณจากการทำงานประจำออกมาแต่ก็ยังทำงานได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็แทบจะทำ7วันเต็มไม่มีวันหยุดด้วยซ้ำไปนะครับในแต่ละวันนะครับแล้วก็เดินทางก็ไม่น้อยเลยนะครับไปนู่นเลยนะครับจากเชิงเทรา จันทบุรีระยองจันตราดกาญจนบุรีราชบุรีโอ้โหไปหมดเลยนะครับไปทุกที่เผลอๆบางทีก็ไปไกลถึงภูเก็ตนะครับหรือออกไปถึงประเทศเพื่อนบ้านก็มีนะครับนี่แหละคือคนที่มีความ ชอบในการทำงานนะครับพอไม่ได้ทำเมื่อไหร่นี้ร่างกายมันจะอ่อนแอทันทีนะครับ แต่ว่าท่านที่ติดตามชมรายการของเรานะครับถึงแม้จะช่วงนี้จะเจอกับผมนะครับก็จะมีช่วงสลับที่จะไปเจอกับอาจารย์สำเริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้แกยังติดภารกิจที่มาอัดเทปไม่ได้เพราะงั้นผมก็จะรับหน้าที่ในการที่จะพูดคุยกับทุกท่านในรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับท่านที่ติดตามชมนะครับอย่างที่บอกนะครับเราก็จะย้ำกันในแต่ละชั่วโมงนะครับว่ารายการเรานั้นมีหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับรายการที่เป็นเทปกับช่างรู้คู่บ้านนั้นเรามีแค่2ช่องทางเท่านั้นคือทาง MCOT1 True Vision ช่อง 98 หรือว่าจะเป็นจาน PSI ช่อง 98 ช่วงเวลานี้ครับ 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มแล้วก็ยังมีอีก สถานีหนึ่งคือทาง MVTV Star Channel นะครับก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ดูได้เวลานี้เหมือนกันนะครับก็คือ 6 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นเวลาที่ออกอากาศจากเทปที่เราบันทึกสำหรับแต่ละสถานีนะครับส่วนการไปรีรันนะครับอย่างเช่นวันจันทร์ก็จะรีรันของทาง MV Star Channel นะครับส่วนวันธรรมดาก็จะรีรันของทาง MCOT1 เพราะฉะนั้นแต่ละช่องก็จะรีรันที่แตกต่างกันนะครับก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะท่านติดตามชมกัน2สถานีเท่านั้นที่เป็นเทปแล้วท่านก็ไม่สามารถที่จะ สอบถามได้ในรายการได้สดๆนะครับแต่ท่านสามารถที่จะสอบถามรายการกับพวกเราได้ในรายการสดๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่ติดตั้งจาน True Vision นอกจากชมช่อง 98 แล้วท่านก็ไปชมช่อง 71 ทุกวันจันทร์เลยนะครับกับรายการช่างคุยเรื่องบ้านอันนี้ผมไม่ได้ก็เรียกเป็นไม่ได้เป็นพิธีกรนะครับแต่ผมไปเป็นวิทยากรรับเชิญในการตอบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านในรายการช่างคุยเรื่องบ้านนะครับเรื่องบ้านเรื่องช่างนะครับเรื่องของการก่อสร้างช่างคุยเรื่องบ้านก็ไปติดตามชมกันได้ True 71 ทุกวันจันทร์นะครับผมไปประจำให้เขาทุกวันจันทร์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม 1 ชั่วโมงเต็มนะครับส่วนวันจันทร์เวลาเดียวกัน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนั้นถ้าเกิดท่านที่ติดจาน PSI นะครับท่านก็ชมได้ทาง Home Channel ทุกวันจันทร์อังคารและวันพุธนะครับ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มก็จะเจอสลับกันอาจารย์สำเริงบ้างคุณสุวิชาบ้างแล้วก็ผมก็จะไปประจำทุกวันอังคารและวันพุธนะครับที่ติดตามกันสดๆได้นะครับส่วน วันเสาร์จะไปเจอกันทาง พอใจ Channel นะครับ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นแล้วก็มีรีรันตอน 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ไปเจอกันรายการสดอีกรอบนึงนะครับก็คือ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งทาง MV5 นะครับกับรายการบ้านน่าอยู่นะครับแล้วก็วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วครับก็จะเจอกันทางเนชั่นที่เปิดรับสายกันแบบไม่หวั่นไหวนะครับ ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับในการรับสายทางเนชั่นบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสถานีโทรทัศน์รับสัญญาณดาวเทียมหรืออาจจะชมทางเคเบิลต่างๆนะครับที่ติดตามชมกันได้ แต่เรายังมีอีก2สถานีวิทยุนะครับก็คือทางคลื่น FM 90.5 ทุกวันอาทิตย์นะครับ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา1ชั่วโมงเต็มกับรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับรวมทั้ง ทางคลื่น FM 99 Active Radio นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่าย3โมงถึงบ่าย4โมงนะครับเป็นรายการสด ที่ติดตามฟังกันทางวิทยุหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากฟังรายการสดๆทาง FM 99 นะครับท่านก็เข้าไปได้ในเว็บไซต์ที่ www.mcot.net/fm99 นะครับ mcot.net/fm99 ท่านก็สามารถที่จะติดตามชมกันได้นะครับในช่วงของเวลาที่เราจัดรายการนะครับก็ติดตามกันได้ทั้งอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็สามารถติดตามได้นะครับอันนี้ทั้งหมดนี้เป็นตารางออกอากาศนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับกับรายการเรื่องบ้านนะครับแล้วก็ถ้ามีฟรีทีวีไหนที่อยากให้เราไปจัดรายการสดๆและตอบปัญหาแบบนี้นะครับก็ด้วยความยินดีบอกมาได้เลยนะครับเราจะหาเวลาไปจัดให้กับท่านได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับ วันนี้ต้องบอกว่าช่วงแรกก่อนที่จะมาเรื่องการก่อสร้างก็คงจะพาไปเที่ยวอีกสักที่หนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปเที่ยวนะครับฝากประชาสัมพันธ์ใกล้วันมาแล้วนะครับวันที่8มีนาคมนะครับวันสถาปนา โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับวันที่8มีนาคมวันสถาปนาโรงเรียนสวนกุหลาบนั้นท่านที่ เป็นศิษย์เก่าหรือเป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับกับโรงเรียนสวนกุหลาบก็เชิญไปร่วมงานได้ในวันที่8นะครับวันที่8มีนาคมนะครับกับการงานสถาปนาโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับท่านที่เป็นศิษย์เก่าก็เข้าไปดูรายละเอียดตารางกำหนดการได้ในเว็บไซต์ของสวนกุหลาบนะครับท่านที่เป็นแฟนศิษย์เก่าก็น่าจะเข้าทางเว็บไซต์ของสวนกุหลาบได้ถูกต้องนะครับก็ลองเข้าไปดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์มานะครับกับของ ทางสวนกุหลาบนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับทีนี้กลับมาเรื่องของเราเกี่ยวกับเรื่องบ้านแหมช่วงแรกวันนี้เบาๆกันสักนิดนึงครับก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องหนักๆของการก่อสร้างตามรอยของการก่อสร้างนะครับเราก็มาดูกับเรื่องของรูปจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแหมผมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ทางด้านการ ระบบการรั่วกันซึมเนี่ยนะครับแล้วก็ไปพักที่นี่ก็เลยมาแต่ว่าแม่ไปพักไม่ได้ เอารูปก็เรียกไม่ได้เอาเบอร์โทรมานะครับก็มีแต่ในส่วนของ รูปที่จะนำมานะครับลองไปดูรูปครับอันนี้เป็นบ้านเขาเรียกเป็นบ้านสวนแม่กลองนะครับเป็นสถานที่พักนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่พักแล้วก็มีห้องสัมมนาอะไรเรียบร้อยนะครับเป็นสถานที่พักของบ้านสวนแม่กลองนะครับนี่เป็นบ้านสวนแม่กลองทางเข้านะครับ ไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับไม่มีเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าอันนี้ขออภัยจริงๆลืมจดเบอร์โทรศัพท์มาว่าแต่ท่านวิ่งไปอย่างนี้ถ้าเกิดท่านขับรถไปนะครับตรงถนนพระราม2นะครับพอวิ่งไปข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองปั๊บนะครับท่านก็ ชิดซ้ายมันจะมีที่กลับรถ นะครับกับรถตรงโชว์รูมรถ Honda แล้วก็ไปเข้าทางข้างวัดปทุมคงคานะครับเข้าไปข้างในจะมีทางบอกไป บ้านสวนแม่กลองเข้าไปปั๊บนะครับต้องระวังเลยจากวัดไปปั๊บนะครับอยู่ซ้ายมือเนี่ยอันนี้คือทางเข้านะครับบ้านสวนแม่กลองชอบมากเลยนะครับแหมบรรยากาศนี่แบบร่มรื่นมากเพราะว่า บรรยากาศแบบนี้ครับเห็นไหมทางเข้าเนี่ยต้นไม้เยอะมากเลยนะครับเป็นบรรยากาศของต้นไม้ที่มีค่อนข้างเยอะแล้วก็ เขาเรียกเป็นต้นไม้แบบปลูกแบบตามธรรมชาตินะครับแล้วภายในสวนตรงนี้นะครับก็จะมีเก้าอี้นั่งนี่เป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมเล่นเป็นลักษณะของไม้เดี๋ยวนะครับรู้สึกจะติดขัดเรื่องของสัญญาณเล็กน้อยนะครับ นะครับนี่ครับ ลองดูนะครับลองไปดูรูปกันครับ เห็นไหมครับว่าใช้ไม้นะครับไม้เป็นชิ้นไม้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับที่มาติดตั้งกันนะครับอันนี้เป็น ไอ้ที่นามานั่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะครับนะครับเดี๋ยวรู้สึกรูปมันจะติดขัดเล็กน้อยนะครับอยู่ๆมันก็ดับไปเองนะครับ มานะครับเดี๋ยวนะครับ แหมรูปน่าสนใจด้วยนะครับนี่นะครับไปดูรูปต่อกันนิดนะครับอันนี้เป็นรูปที่เจอนะครับเห็นไหมครับข้างในเนี่ยเขาจะอันนี้เป็นที่นั่งทานข้าวนะครับนอกจากนั่งพักผ่อนแล้วเวลาตอนเช้าๆก็มีอาหารเช้าหรืออาหารต่างๆนี่ก็นั่งทานตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นจัดสัมมนาก็สามารถมานั่งรับประทานตรงนี้ได้นะครับอันนี้เป็นส่วนเห็นไหมครับเป็นการตกแต่งถือว่าเป็นการ ใช้ธรรมชาตินะครับเพราะถ้าใครไปที่นี่ระวังจะเล่นน้ำตกหรือว่าจะเป็น สระว่ายน้ำไม่มีนะครับเขาจะเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับที่พักนั่งพักผ่อนไปแบบคนที่ชอบบรรยากาศสบายๆแล้วก็ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งนึงครับเขาจะมีห้องสัมมนานะครับแล้วห้องสัมมนาก็จะอยู่ริม แม่น้ำ แม่กลองนะครับริมแม่น้ำ เพราะงั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสบายๆอันนี้ที่เห็นนะครับเป็นอ่างล้างมือเห็นไหมครับใช้ไม้ทั้งหมดเลยนะครับใช้ไม้เป็นอ่างล้างมือแล้วก็เขาก็จะมีน้ำทาน้ำยาเคลือบไว้เพื่อไม่ให้ไม้ผุนะครับแล้วก็มีก๊อกน้ำที่เห็นเป็นก๊อกน้ำอยู่นะครับทั้งหมดนี้เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ผมมีโอกาสไปมาแล้วก็แหมเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าติดวิธีการของอาจารย์สำเริงคือไปที่ไหนมาก็ต้องถ่ายรูปเอาบรรยากาศมาแล้วก็มาเปิดให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันได้ดูกันนะครับเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับช่วงแรกแบบนี้นะครับคุยกันสบายๆแต่เดี๋ยวช่วงที่2นะครับ เรามาคุยกันต่อเรื่องของการก่อสร้างนะครับเราไปแกะรอยก่อสร้างกันว่าการก่อสร้างเขาจะมีอย่างไรกันบ้างการลงเสาเข็มเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูกันช่วงที่2นะครับเดี๋ยวแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการใจดีของเรานะครับกับสีนิปปอนเพนท์นะครับผลิตภัณฑ์ของซิก้านะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของมิสเตอร์เพนนะครับตอนนี้มิสเตอร์เพนอย่าลืมนะครับมิสเตอร์เพนเชียงรายท่านที่ไปเชียงรายก็อย่าลืมนึกถึงมิสเตอร์เพนเชียงรายนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ ซิต้านะครับวัสดุรอยต่อต่างๆรวมทั้งเสือมอต้านะครับงานก่องานฉาบสำหรับปูนก่อปูนฉาบสำเร็จรูปและท่อตราช้างนะครับที่ให้การสนับสนุนรายการของเรานะครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักสักครู่หนึ่งครับ